ติดสองเลย เทียน ติดมาสองเลย ไหลดิ ต้องลุยน้ำนะครับ โอเคครับ <coughs> ตอนนี้ก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้ว ออกเดินทางไปบ่อร้าง นี่ ข้าเจ้าปักหมุดไว้นะครับเฮาสิไปตามหมุด แล้วเฮาก็สิไปอัปเดตล่าสุดนะครับบ่อร้าง นี่ ทางเขาบ่แม่นหม้องนี้เนาะ ทางเขาสิเป็นเส้นนี้น้อยๆครับ รถมานี่มีรถเขาเจ้า มีรถจอดเต็มอยู่นี่ซื่อนี่ เขาเส้นนี้มา ต้องเขาเส้นลูกรังมาแต่ว่าถ้าเพิ่นว่าฝนตกบ่ให้รถเข้าครับ เดี๋ยวเราต้องไปเบิ่งกันหน้างานเป็นจั่งใด ไปครับออกเดินทางกันบ่อร้างครั้งแรก มาฮอดแล้วครับ แต่ว่าได้จอดรถไกลแรงอะเพราะว่าเบิ่งติล่ะ อันนี้ทางเข้า นี่ทางเข้าไหม คนจอดรถย้ายไปตัวนี้ บ่ฮู้ว่าสิมีหม้องลงบ่หม้องลงก็น่าจะมีอะแต่ว่า ย่างไกลไหม ต้องไปเบิ่งหน้างานครับว่าสิหาได้หม้องลงบ่ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย เขามาฮอดแล้วครับ ได้ลุยน้ำมา เพียงหัวเข่าตอนนี้ถ้าไผสิมา ไอ้ บ่อร้างนะครับ เตรียมตัวลุยน้ำนะครับ น้ำเพียงหัวเข่าอะลุยเข้ามา คนก็บ่หลายปานใดครับพู้นฝั่งพู้น เขาเจ้าลงเห็นเขาเจ้าได้ปลาเบิ่งคือบ่ใหญ่ปานใดเนาะสิเป็นปลา ตะเพียนปลานี่แหม ไซส์บ่ใหญ่ปานใดบ่คือบ่อที่เราตกอยู่ เดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์ครับโอ้ย ได้การเลยครับสิฮอดเมื่อยย่างเข้ามาย่างไกลครับโอ้นี่ที่เขาว่าเป็นไอ้ ตึกร้างเนาะ บรรยากาศได้ดี ครับ ตึกยาวแฮง เดี๋ยวเรามาแต่งเบ็ดกันดูครับเดี๋ยวสิสวยเนาะขาสิเข้าบ่ได้ เอาลงไปกับติดเลย ใส่นี่ครับตะเพียน ใส่ตะเพียนเลย เอาละแต้มหนึ่งครับฟาดลงไปกินเลย โอ้เข้าท่าอยู่ ใส่พอดี ใส่งามครับ ใส่กำลังงาม เอ้าคืออยู่ครับตะเพียน โอ้ มาอีกแล้ว ตะเพียนไต่ ใส่กำลังงามครับเนี่ย กินไวดีวะ คราวเดียว กินไวแฮง โอ้ย ตอนนี้ก็ ลงไป รอบที่สองแล้วครับ อันนี้ <coughs> ชุดแรกได้ปลามา ห้าหกตัวนะครับ ได้อยู่ ปลาเก้งตัวส่ำ 4 นิ้ว 3 นิ้ว 4 นิ้วครับ กำลังพอดี รอบก็ถือว่าก็พอได้อยู่นะ รอบแรกเราก็จัดไปแล้ว สี่ห้าตัวละ อันนี้ลงแหย่รอบสองครับ มาเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด บรรยากาศก็ฮ้อนแดดดีครับ แดดฮ้อนแฮงเลย เจ้า ฟังพุ้น เอาขึ้นเรื่อยๆอยู่ไหม เขาเจ้าตีบ่ไกลไหม งงคือกัน บางตีไกลตีไกลแบบใดวะ แต่ว่าเขาเจ้าใส่ตาข่ายนะครับ เห็นเขาเอาปลาตะเพียนเขาเจ้าใส่ตาข่าย เข้าดี เฮามาตกปลาซุมนี้ เฮาละบ่ฮู้ มันละตอดเทื่อเดียว ยอกๆ เทื่อเดียวนั่นน่ะ สองเทื่อยอกๆ สองเทื่อ แล้วเลยบัดนี้ ก็เลยปล่อย พอหมุนขึ้นก็ติดเด้ เพราะว่าเขาติดแล้วแหม โอ้ แบบนี้ตั๊วนี่ปลาไอ้ เอาแล้ว โอ้ย บ่อยู่ อยู่บ่ บ่แบ่งๆ บ่อยู่ครับ ปลาเก้งอีกหนึ่งแต้มนะครับ ตัวใหญ่เลย นี่นะ เข้าเรื่อยๆ ครับ ปลานิลตัวแรก ใส่น้อย ใส่น้อยแฮง ปลานิลตัวแรกครับ ใส่นี่ เอาขึ้นเอาลงเลย ถ้าเป็นแบบนี้บ่ไหวนะครับ เข้าคักโพด บ่ได้เซาเลย ตะเพียนบ่ใหญ่ดอก 2 นิ้ว 3 นิ้วครับ ตะเพียน ฟาด บ่ต้องเฮ็ดหยังเลย โอ้ บ่ได้เซาเมื่อยเลย เข้าดีดี เอาจนเมื่อย โอ้ย เอาแล้วมันสิกินแล้วเมื่อยแล้ว ถ้าผู้ใดอยากได้ตะเพียนนะครับ ใส่ 2 นิ้ว 3 นิ้ว 4 นิ้ว ปลาเก้งประมาณ 4 นิ้ว 5 นิ้วนะครับ ปลาเก้ง โอ้ หลายแฮง โอ้ นั่งพักก่อนนั้นเอารถนั้นดึงรถบ่ไหวแล้ว โอ้ย แดดมันแห้งนำนะครับโอ้ยแดด อีพ่ออีแม่เลย ถ้าบ่ได้คันฮ่มมานี่ได้การอยู่บ่ได้ ร้อนแรง แต่ว่าปลานี่หลายอีหลีปลาเก้งปลาตะเพียนน้อยครับ โอ้ย เอาเบ็ดมาหลายๆคันนี่ได้ตีอยู่หลังเดียวเอามาหลังประมาณ3หลังก็พอเอามาตีปลาน้อย ตีปลาตะเพียนครับ เอาขึ้นนำบ่ทันหลังเดียวยกหลังเดียว เอาอีกแล้ว ไว้หั่นละ คือ ถ้าเขาตอดแต่เราบ่ได้วัดนี่ก็คือหลุดนะครับส่วนมากสิหลุดถ้าได้ตอดแล้วแต่เราได้วัดนี่จั่งสิได้หลุดง่าย เนาะนั่งก่อน เมื่อย บรรยากาศดูเขาเจ้า กลางด่างบ่พู้นอยู่กลางน้ำครับ นี่ฝั่งนี้เขาเจ้าก็สู้แดดดีๆวะ เปิดหน้าใส่เลยอยู่เบิดมื้อ เฮามามื้อเดียวนี่ก็ได้การเลยเมื่อย ไปบ่อปลานิลเราไคกว่า นั่งโดนๆบ่ค่อยได้เมื่อย โดนติดเที่ยแต่ว่าตัวใหญ่นะ5 นิ้ว ตัวใหญ่นะครับ อยู่นี่ก็ โอ้ย เมื่อย ทางกลับแฮ่งไกลบัดนี้ ได้ถือของย่างออกไปไกลอีกโอ้ยตายๆ เมื่อยเด้อ จักโมง ผมมาฮอดประมาณบ่ายโมงนะน่าจะบ่ายโมงมาฮอด เข้ามาฮอดก็ได้ โอ้4 โมงแลงแล้วครับ4 โมงแลงแล้วโอ้ เดี๋ยวเบิ่ง กินเบิ่งยามแลงลองนั่งเบิ่งมันสิกินบ่ยามแลง แต่ว่ามันหั้นเข้าตอนนี้ก็ยังเข้าอยู่แต่ว่าหั้น บ่เปลี่ยนเหยื่อแล้วเมื่อย นั่งพักก่อน ค่ำๆพู้นล่ะครับถึงสิกลับเดี๋ยวสิรีวิวทางเข้าครับถ้าไผสิมาก็คือ ต้องลุยน้ำประมาณหัวเข่าประมาณเพียงหัวเข่า ถ้าผู้ใดเตี้ยแหน่ก็เลยหัวเข่า <laughs> เฮ้ย ได้การ ตอดเรื่อยๆนะ แต่ว่าเขาเจ้าว่ามาเอาเป็นถังสีพู้นเดะปลาตะเพียนน้อยครับ เพราะมันหลายอีหลี เขาเจ้าบ่ได้นั่งอะ ดึงเอาดึงเอา เราบ่ไหวแล้วเมื่อยแรง สู้บ่ไหวแล้วเมื่อย ฝั่งพู้นเป็นตึกร้าง นะบ่แม่นเขาน่าจะเลี้ยงนกนางแอ่นนะครับ เพราะว่าเห็นนกนางแอ่นบินเข้าบินออกหลายอยู่ <coughs> เดี๋ยวมาเซาเมื่อยคราวหนึ่ง แลงพอดีแล้วครับ